ระวังมาแล้วซุปเปอร์ไซโคลนอำพันโอ้รายละเอียดเป็นยังไงนั้น ห้ามพลาดนะคะ กลับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวมากระจาย ให้รับฟังและรับชมกันอย่างเช่นเคย แต่ก่อนจะไปฟังข่าวนี้ก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ มาแล้วซุปเปอร์ไซโคลนอำพันแรงสุดในอ่าวเบงกอลจ่อถล่มอินเดียและบังกลาเทศ น่ากลัวมากนะคะห้ามพลาดเด็ดขาด สุดระทึกซุปเปอร์ไซโคลนอำพันจ่อขึ้นฝั่งใกล้ชายแดนอินเดีย บังกลาเทศ ชี้เป็นซุปเปอร์ไซโคลนแรงสุดเท่าที่มีการบันทึกมา ก่อนจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย แต่ยังแรงเท่าเฮอริเคนระดับ 4 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 63 มีรายงานความคืบหน้าซูเปอร์ไซโคลนอำพันกำลังแรงจ่อถล่มชายฝั่งตะวันออกของอินเดีย ขณะกำลังเผชิญสถานการณ์ระบาดรุนแรงของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด-19 มีผู้ติดเชื้อทะลุแสนรายแล้ว ตามข้อมูลของศูนย์เตือนภัยร่วมไต้ฝุ่นของสหรัฐ ระบุซูเปอร์ไซโคลนอำพันได้ทวีกำลังกลายเป็นพายุรุนแรงที่สุด ที่ก่อตัวในอ่าวเบงกอลเท่าที่มีการบันทึกข้อมูลกันมาในช่วง คืนวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากมีความเร็วลมบริเวณศูนย์กลางพายุถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาซูเปอร์ไซโคลนอำพันได้อ่อนกำลังลงเล็กน้อย และยังคงเป็นพายุรุนแรงเทียบเท่าพายุเฮอริเคนระดับ 4 โดยได้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนับเป็นพายุรุนแรงระดับซูเปอร์ไซโคลนลูกที่ 2 ในอ่าวเบงกอล หลังจากเคยเกิดพายุรุนแรงระดับซูเปอร์ไซโคลนลูกแรกในอ่าวเบงกอลเมื่อปี 2542 สร้างความเสียหายแก่หมู่บ้านเกือบ 15,000 หมู่บ้าน และทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 10,000 ศพ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาหลายแห่ง คาดการณ์ว่าซูเปอร์ไซโคลนอำพันจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพรมแดนอินเดีย ติดกับบังกลาเทศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 21 พฤษภาคม ใกล้กับเมืองโกกันตา ประเทศอินเดีย ซึ่งมีประชาชนกว่า 14 ล้านคน จึงคาดว่าอิทธิพลของซูเปอร์ไซโคลนอำพันจะก่อให้เกิดลมพายุรุนแรง ฝนตกหนักส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายล้าน ทั้งในอินเดียและบังกลาเทศ ขณะที่ทางการของอินเดียและบังกลาเทศ ต่างพยายามเตรียมพร้อมรับมือและมีการอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยง ที่จะประสบภัยจากพายุกำลังแรงลูกนี้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่คนกระจายข่าวนำมากระจายนะคะสำหรับพายุซุปเปอร์ไซโคลนอำพันในอ่าวเบงกอลเตรียมถล่มอินเดียและบังกลาเทศ ส่วนข่าวคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นทางเราคนกระจายข่าวจะนำมากระจายในโอกาสหน้า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน และหากท่านชอบติดตามสถานการณ์ข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์พร้อมทั้งกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ